นักเรียนครับดูต่อเลยนะครับข้อ11ข้อ11ข้อ11เขาถามว่าตัวเลขที่หายไปเนี่ยเลขอะไร ดูนะ อันนี้30 10 25 5ช่องต่อมานะครับ25 15 15 5แล้วก็ช่องต่อมานะครับ26 15 15 4ช่องสุดท้ายอ้าวช่วยเติมเร็วเลขอะไรเอ่ย45 25 25ตัวที่เว้นไว้คือเลขอะไรครับ เลขอะไรเร็ว เลขอะไรครับข้างหลังบ้างข้างหลังบ้างเลขอะไร ดูออกเปล่า ใครดูออกบ้าง เลขอะไรเอ่ย อ้าวดู นี่ สังเกตนะเอานี่กับนี่บวกกันได้อะไร35นี่บวกกันได้อะไร35แสดงว่า ในแนวทะแยงบวกกันแล้วมันทำไมกัน เท่ากันอันนี้บวกนี่ได้อะไร30นี่บวกนี่ได้อะไร30เห็นไหม นี่บวกนี่ได้อะไร30นี่บวกนี่ได้อะไร30นี่บวกนี่ได้อะไร50นี่บวกอะไร บวกอะไรแท้ นี่ได้50นี่ก็ต้องได้50นี่เลขอะไรฮะ เลข5ดูออกไหมเนี่ย พูดง่ายๆก็คือใช้หลักแนวทะแยงรวมกันแล้วทำไมกันเนี่ย แนวทะแยงบวกกันเท่ากันดูออกไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเลข5ข้อสอบพวกนี้จะเป็นข้อสอบทดสอบไหวพริบนักเรียนนะทดสอบไหวพริบนักเรียนนะต้องฝึกหน่อย อ้าวข้อ12ตัวเลขที่หายไปเลขอะไรครับ เลขอะไรเอ่ย ตัวเลขที่หายไปคือเลข200ดูยังไงอ่ะ2คูณ5ได้10 5คูณ4ได้20ไอ้นี่คูณกันได้อะไร เพราะฉะนั้นตัวเลขที่หายไปก็คือเลขอะไรเอ่ย200ทันปะครับก็คือ2กับ5เนี่ยเอามาคูณกันได้10 5กับ4คูณกันได้20 10กับ20คูณกันได้200นะเพราะฉะนั้นตัวเลขที่หายไปคือเลข200ดูออกไหมครับ ถ้าทำเองทำได้ไหม ไม่ได้งงงอ้าวข้อ13อันนี้ข้อ12ไปแล้วนะครับ ต่อไปข้อ13ตัวเลขที่หายไปคือเลขอะไร นี่จาก3มาเป็น9ทำไงอ่ะ จาก10มาเป็น100ทำไงอ่ะ จาก4เป็น16ทำไงอ่ะ เพราะฉะนั้นจาก7ต้องกลายเป็นอะไร เท่าไหร่เร็ว49ดูออกไหมดูออกไหม9ตัวนี้คือ3ยกกำลัง2 100คือ10กำลัง2 16คือ4กำลัง2เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ7กำลังอะไรเอ่ย7กำลัง2ได้49ดูออกไหมครับ คิดได้ไหม เรียบร้อยข้อ13ตอบอะไรเร็วตัวเล็ก ข้อ13 49โอเค อ้าวต่อไปเป็นการให้นักเรียนหาตัวเลขโอ้อันนี้เกมสนุกเลยครับ ข้อ14ตัวเลขตัวถัดไปคือเลขอะไร เร็วๆทุกคนคิดหน่อยสิ อ้าวเร็ว1 5 2 7 3 9 4ตัวนี้เลขอะไรเอ่ย ดูออกไหม ดูยังไง นี่ มันจะเป็น ลำดับ2ชุด ชุดแรกจะเป็นชุด1 2 3 4ฐานเปล่า ส่วนอีกชุดหนึ่งจะเป็นชุด5 7 9ต่อไป11อ่ะเดี๋ยวถามนิดนึง ต่อจาก11นี่เลขอะไร ต่อจาก11เลขอะไร5เข้าใจยัง เข้าใจยังดูออกไหมพูดง่ายๆมันเป็นอนุ ลำดับ2ชุดสลับไปสลับมาผสมกันอยู่เข้าใจป่ะ นะอ่ะต่อไปข้อ15ข้อ15 0 1 0 0 2 0 0ตัวต่อไป ตัวต่อไปเลขอะไรครับ มีคนตอบ3มีคนตอบ0เอาเลขอะไรดี เลขอะไรเลขอะไร เลขอะไรเลขอะไรทำไมเป็น3อ่ะ0แล้วค่อย3ดูออกเปล่า พูดง่ายๆก็คือตรงนี้คือ0 1ตัว0 2ตัว0 3ตัว ใช่ป่ะ แล้วก็ตรงนี้0อีกกี่ตัว4แล้วค่อยเลข4เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นคำตอบเขาถามตัวนี้ตอบเลขอะไรเอ่ย เขาถามตัวนี้นะไม่ได้ถามตัวนี้นะเขาถามตัวนี้ตอบ0
ก็แปลว่าตัวข้างหลังเลขศูนย์ก็กำกับอยู่ถ้ามีเลข
ใช่อันนี้ก็คือ0 1ตัว0แล้วก็2 0นี่เลข2คือ2ตัว0 3ตัว นะ อ้าวข้อ16ตกลง15ตอบ0นะฮะ16ตอบอะไรเร็ว4 10 14 20 24ต่อไป30นี่ไงฮะ อันนี้ก็คือชุดของ10นะส่วนอันนี้ก็เป็นชุดของ4สลับกันอยู่เห็นเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า ต่อจาก30คืออะไร ต่อจาก30คืออะไรเร็ว ต่อจาก30เรียกอะไร ต่อจาก30เรียกอะไร34นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรครับ ข้อ16ตอบ30ต่อไปข้อ17หนูน้อย17ข้อ17 1 4 9 16ตัวต่อไปครับ25ทำไมเป็น25ล่ะ ทำไมเป็น25รู้เปล่า นี่ไงตัวนี้คือ1กำลัง2ตัวนี้คือ2กำลัง2ตัวนี้คือ3กำลัง2นี่คือ4กำลัง2เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ5กำลัง2ทันป่ะ ตัวต่อไปเลขอะไร6กำลัง2เท่าไหร่36แต่ก็ถามตัวนี้นะ ดูออกเปล่า ดูออกไหมดูออกไหม ต่อไป ข้อ18อ้าวเร็วข้อ18แล้วข้อ18 2 3 2 3 3 2ต่อไปเป็นอะไรครับ ลองนึกภาพสิ นี่คือ2ใช่ไหมนี่คือ2เห็นไหม แล้วก็เว้นนี่คือ3 1ตัว3 2ตัวตัวนี้ก็ต้องเป็นอะไรอ่ะ3 3ตัวแล้วค่อยมา2อีกทีหนึ่งโจทย์ต้องการถามตัวนี้ก็ตอบอะไรครับ ตอบอะไรครับ3ข้อ18ตอบ3ข้อ19เร็ว ข้อ19เร็วข้อ19เรียกอะไรข้อ19 5 7 5 8 5 9เห็นนะตรงนี้เลขอะไรเอ่ย5ถามตัวนี้ตอบ5แล้วถ้าถามตัวต่อไปตอบอะไร7 8 9ตัวต่อไปเลขอะไรครับ10เพราะฉะนั้นข้อ19ตอบเลขอะไรเอ่ย19ตอบเลขอะไร19ตอบเลข5โอเคเปล่าดูออกไหมดูออกไหม นะ เอ้าต่อไปข้อ20 1ส่วน8 1ส่วน4 1ส่วน2 1ตัวต่อไปเลขอะไรครับ เลขอะไรครับ สังเกตไหมจากนี่มานี่เราคูณเลยเข้าไปอะ คูณ2จากนี่มานี่คูณอะไร คูณ2จากนี่มานี่คูณอะไร คูณ2เราคูณทีละ2อันนี้เราเรียกว่าลำดับเลขาคณิต เลขาคณิตคือมันเพิ่มเป็นจำนวนเท่า แต่ถ้าบวกทีละ2นี่ลำดับอะไร เลขคณิต ถ้าบวกด้วย ตัวเลขคงที่เนี่ยเลขเป็นเลขคณิตแต่ถ้าคูณเนี่ยเป็นเลขาเพราะฉะนั้นตัวต่อไปเลขอะไรเนี่ย นี่ตัวต่อไปเลขอะไร เลข2ทานไม่ทัน ต่อไปข้อ21อ้าวข้อ21เร็ว ข้อ21 4เศษ1ส่วน2 3เศษ3ส่วน4 3ตัวต่อไปเลขอะไรครับ ข้อนี้ถ้านักเรียนดูเป็นเศษส่วนจะดูยาก แนะนำให้ดูเป็นทศนิยม จะเห็นว่าตัวแรกคือ4.50 บาท ตัวต่อไปคือ3.75 บาท คิดฐานเปล่า ตัวต่อไปคือ3 บาทสังเกตครับไอ้นี่มันค่อยๆลดลงทีละเท่าไหร่ครับ ลดลงทีละ3 สลึงใช่เปล่า มีอยู่4.50 บาท จ่ายไป3 สลึงเหลือเท่าไหร่ รู้จัก3 สลึงไหม เหลืออยู่เท่าไหร่เหลือ3 บาท 3 หลึงจ่ายอีก3 หลึงเหลือ3 บาทเพราะฉะนั้นถ้าจ่ายอีก3 หลึงจะเหลือเท่าไหร่ จ่ายไปอีก3 สลึงจะเหลือเท่าไหร่ 2.25 ข้อไหนครับ2 บาทสลึง ข้ออะไร ข้อขอไข่2 บาทสลึงก็คือ2เศษ1ส่วน4เข้าใจยัง พูดง่ายๆก็คือข้อนี้มันเป็นลำดับเลขคณิต ลดลงทีละเท่าไหร่ ลดลงทีละ 0.75 หรือ3 สลึง ทันไม่ทัน เนี่ยลดลงทีละ 0.75 ลดลงทีละ 0.75 อ้าวข้อ22 1ส่วน8 1ส่วน4 3ส่วน8ต่อไปเลขอะไรครับ เอาเลขอะไรครับ เอาดู ทำส่วนให้เท่ากัน ตัวนี้1ส่วน8ตัวนี้คือ2ส่วน8ใช่เปล่า1ส่วน4กับ2ส่วน8เท่ากันไหม เพราะต่อไปอันนี้เป็น3ส่วน8ตัวต่อไปต้องเป็นเลขอะไรครับ
4 ส่วน 8 1 ส่วน 2
เลขอะไรครับ1ส่วน8 2ส่วน8 3ส่วน8ต่อไปต้องเป็นเลขอะไรครับ4ส่วน8 4ส่วน8ข้อไหนอะ1ส่วน2ข้อไหนครับ กอไก่ทำเป็นไหม ต่อไปข้อ23ลงมือครับ1.25 1.61 1.97 2.33ตัวต่อไปเลขอะไร นักเรียนจะเห็นได้ว่ามันเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่เนี่ย จากนี่มานี่บวกเท่าไหร่ บวกทีละ 0.36 ดูออกหรือเปล่า ดูออกไหมว่ามันบวกทีละ 0.36 อันนี้เป็นลำดับเลขคณิตเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือเลขอะไรครับ นี่บวกนี่ได้ เท่าไหร่ อ้าวเท่าไหร่ตัวเล็ก ใช้สมองคิดด้วยแล้ว เท่าไหร่ครับ ตัวนี้อะไร 2.69 คิดออกเปล่า ทุกคนพยายามฝึกคิดนะ เรียนเลขแล้วไม่คิดนี่คิดไม่ออกนะครับบอกไว้ก่อน ต่อไปข้อ24 1 1ส่วน4 1ส่วน9 1ส่วน16 1ส่วน25ตัวต่อไปคือ อะไรครับ นี่นักเรียนสังเกตอะไรไหมเนี่ยนี่คือ1ส่วน1 1ข้างล่างนี่คือ1กำลัง2นี่คือ2กำลัง2นี่คือ3กำลัง2นี่คือ4กำลัง2นี่คือ5กำลัง2เพราะฉะนั้นตัวต่อไปคือ 1ส่วน36 36คืออะไร6กำลัง2พูดง่ายๆก็คือตัวหารเนี่ยมันเริ่มจาก1กำลัง2แล้วเพิ่มขึ้นมาทีละ1เห็นไหม ดูออกเปล่าดูออกเปล่า โอเคนะครับเพราะฉะนั้นก็24ตอบ24ตอบ กอไก่ ต่อไป25ข้อ25ครับ เร็วๆ 0.001 0.005 0.009 ต่อไปเลขอะไรครับ
0.013
0.013 มันเพิ่มขึ้นทีเท่าไหร่เนี่ย
1 ขึ้นทีละสี่
เพิ่มขึ้นทีละ 0.004
0.004
ทานไม่ทาน ทานหรือเปล่าทานไหมทานไหม ข้อต่อไปข้อ26ตอบอะไร ข้อ26ตอบอะไรเร็ว 147.053 146.043 145.033 เพราะฉะนั้นตัวต่อไปก็ต้องเป็นอะไรเอ่ย
144.0
ตัวต่อไปก็เป็น 144.023 ดูออกไหมนี่7 6 5 4 5 4 3 ก็ต้อง2ดูออกไหมครับ
ทีละหนึ่งจุด
ต่อไปข้อ27 3749 3849 3949ตัวต่อไปครับ อ้าวตัวต่อไป เร็วๆดูออกเปล่า4049ดูออกไหมดูออกไหม เพิ่มทีละเท่าไหร่ เพิ่มทีละ100นี่ไงเพิ่มหลักร้อยหลักร้อยเพิ่มทีละ100ใช่ไหม โอเคนะข้อ27ตอบข้ออะไรครับ กอไก่28โอ้ยเพิ่งสอนไปเองตอบเลยเร็ว1บวก2บวก3บวก4บวกถึง23ได้อะไรครับ เอาสูตรให้อีกทีหนึ่งนะเมื่อกี้ใครลืมโจทย์ซะ1บวก2บวก3บวกถึง n สูตรว่าอะไรนะ n ส่วน2คูณ n บวก1ลงมือนี่ข้อสอบออกบ่อย เขาถาม1บวกถึง23ได้เท่าไหร่
23บวก1ได้24
1บวก2บวก3บวกไปถึง23ได้เท่าไหร่ตอบดังๆ23หาร2คูณ24 24ตัด2เหลือ12 12คูณ23เท่าไหร่ครับช่วยคูณเร็ว276นี่ตกลงจำสูตรนี้ได้ยัง ใครที่จะไปสอบแข่งขันนะ ต้องรู้นะ ป.6 เข้าม.1 สอบสสวทพวกนี้ต้องรู้สูตรเลยเพราะออกข้อสอบแบบนี้เลย ไอเนี้ยเรียนกันม.5 นะ แต่เข้ามาออกอะนะแต่จริงแล้วไม่ยากหรอกเพราะว่าอันนี้เป็นการพิสูจน์ได้พิสูจน์ได้ง่ายๆนะครับ นะรู้วิธีพิสูจน์ป่ะ รู้ไม่รู้ เอาวิธีพิสูจน์ไหม เอาหน่อยหนึ่งเอาหน่อยหนึ่งอ้าวดูวิธีพิสูจน์ ถ้าอยากรู้ว่ามันพิสูจน์ได้ยังไงสูตรเนี้ยดู นี่ดู เราให้ชุดนี้เลยนะเท่ากับ Sn S ตัวนี้ย่อมาจากคำว่า summation คือผลรวม จากนั้นนักเรียนเรียงสลับใหม่ นี่เรียง เอา n ไว้หน้า อันนี้ n ลบ1แล้วก็ถอยไปเรื่อยๆถึง1อันนี้ก็คือ s งงไหมเนี่ย นักเรียนสมการ1กับสมการ2เหมือนกันไหม เหมือนกันอันนี้เรียงจาก1ไปถึง n อันนี้เรียงจาก n ไปถึง1สลับข้างกัน จากนั้นนักเรียนเอา2สมการบวกกันครับนี่บวกกันได้อะไร บวกกันได้อะไรเร็ว นี่บวกกันได้ n บวก1 n บวก1 n บวก1กี่ครั้งอ่ะ n บวก1 n ครั้งก็ได้ n บวก1คูณ n ฝั่งนี้บวกกันได้อะไรได้2 sn เพราะฉะนั้น sn เดียวทำไงอ่ะ เอา2ย้ายมาทำไม เอา2ย้ายมาหารจบ นี่เข้าใจวิธีพิสูจน์ยัง เข้าใจยัง ก็คืออันนึงคือ Sn สลับใหม่ก็เป็น Sn เหมือนเดิมแล้วก็รวมนี่ n บวก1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 ได้ทั้งหมด n ครั้งไอ้นี่บวกนี่ได้2 Sn แล้วก็ย้าย2มาหารก็จะหาผลรวม Sn ได้ยัง ได้แล้ว S ตัวนี้มาจากคำว่า summation แปลว่า summation แปลว่า ภาษาอังกฤษ summation แปลว่าอะไร ผลรวม ดีมาก นะ summation แปลว่าผลรวม โอเคนะรู้ที่หมายอย่างพิสูจน์สูตรเป็นยัง เอาต่อไปข้อ29ข้อ29ครับ จำนวนใดที่เพิ่มขึ้น1ส่วน6แล้วกลายเป็น182เลขอะไรครับ วิธีการทำข้อนี้คืออย่างนี้ครับ ให้นักเรียนเริ่มจากตัวเดิมคือ x เพิ่มอีก1ส่วน6ก็คือ1ส่วน 6x กลายเป็นเท่าไหร่อ่ะ จาก x บวกเพิ่มอีก1ส่วน 6x กลายเป็น 7ส่วน 6x 7ส่วน 6x เท่ากับ182 x เดียวเท่าไหร่ คิดเร็ว ก็เอา182คูณ6หาร7เท่าไหร่เอ่ย x เดียวตอบ182คูณ6หาร7เร็ว ได้156เข้าใจวิธียัง เข้าใจหลักไหมก็คือเดิมเป็น x เพิ่มอีก1ส่วน6ของ x ก็กลายเป็น7ส่วน6 7ส่วน6จับเท่ากับ182 7ส่วน 6x เท่ากับ182หา x ได้ยัง ได้แล้วนะเพราะฉะนั้นข้อ29ตอบกอไก่ ต่อไปข้อ30จำนวนในข้อใดลดลง1ใน5แล้วเหลือ132นักเรียนก็คิดเหมือนกับข้อ29เลยให้เดิมเป็น A ลดลง1ใน5ของ A เหลือเท่าไหร่ อ่ะ มีอยู่ A ลดลง1ใน5ของ A เหลือ เฮ้ยเหลืออะไร1ก็คือ5ส่วน5ลดไป1ส่วน5ก็เหลือ4ส่วน5 4A ส่วน5เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ132 A เดียวล่ะจบ คิดเร็ว4ส่วน 5A ได้132 A เดียวก็132คูณ5หาร4เท่าไหร่ครับ165ตอบข้ออะไร กอไก่ อ่ะข้อ31ทุกคนทำเองจัดการ จำนวนใดเพิ่ม1ส่วน3แล้วกลายเป็น96นักเรียนก็ทำเหมือนข้อ29เลยข้อ31นะ เพิ่ม1ส่วน3นะจากเดิม x เพิ่มอีก1ส่วน 3x กลายเป็นอะไรครับ x เพิ่ม1ส่วน3 x กลายเป็นอะไรครับ กลายเป็น4ส่วน3 4x ส่วน3เท่ากับ96 x เดียวตอบ96คูณ3ส่วน4จุดนี่คือคูณนะ เพราะฉะนั้น x เดียวตอบอะไรครับเร็ว72ทันไม่ทัน เอา4ตัดนี่ได้24คูณ3ได้72คิดทันไหม เอ้าต่อไปเป็นรูปภาพแล้วโอ้โหสนุกเลยรูปภาพรูปภาพเอ้าดูครับ ทุกคนดูข้อ32ข้อ32วงกลมลูกศรชี้ขึ้นวงกลมลูกศรชี้ข้างวงกลมลูกศรชี้ลงรูปสุดท้ายต้องวงกลมลูกศรชี้อะไร
ซ้าย
ข้างไหน มันเหมือนเข็มนาฬิกานึกออกไหม จากตรงนี้วนมาตรงนี้วนมาทางนี้แล้วก็วนมาทางนี้ตอบข้ออะไรครับ เอ้า32ตอบข้ออะไรเร็ว ข้ออะไร งองูอันนี้งองูนะต่อไป33วงกลมแล้วก็มีขีดพร้อมกับจุด วงกลมมีขีดมีจุด2จุด วงกลมมีขีดด้านข้างแล้วจุด3จุดรูปต่อไปเป็นอะไร
วงกลมมีขีดด้านข้างแล้วก็จุด
จุดกี่จุด4จุดข้อไหนอ่ะ
แต่ว่ามันไม่มี
มีไหมมีไหม มีไหมมีไหมไม่มี นักเรียนแก้งองูแล้วกันนะงองูช่วยแก้เป็นขีดด้านข้างนิดนึงงองูงองู นะช่วยแก้ข้องูหน่อยแก้งองู เอ้ยข้ออะไรแล้วข้อ33แล้ว ข้อ33งองูช่วยแก้เป็นรูปนี้ แก้ยังแก้ยัง ต่อไปข้อ34โอ้ยอย่างนี้ตัวเล็กต้องตอบได้แน่นอนเลยข้อ34ตอบข้ออะไร ข้ออะไรฮะ ทำไมถึงกอไก่ นักเรียนเห็นหรือเปล่า ตอนแรกเนี่ยช่องดำอยู่ตรงนี้ถูกไหม แล้วมันก็เลื่อนมานี่เลื่อนมานี่เลื่อนมานี่สุดท้ายต้องอยู่ที่นี่ใช่ไหมเพชรตอบข้ออะไร กอไก่พูดง่ายๆก็คือไอ้ช่องสีดำๆมันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเป็นรูปฟันปลานึกออกไหม แม่ตอบข้ออะไรครับ ตอบข้ออะไรครับกอไก่34ตอบกอไก่นะ34ตอบกอไก่นะกอไก่ก็คือรูปนี้ นี่ช่องดำๆมาอยู่ตรงนี้ นะ ต่อไป35 35เร็ว ดู35หน่อย นี่อันนี้วงกลมแรงเงาครึ่งบน อันนี้วงกลมแรงเงาครึ่งล่างนะ อันนี้วงกลมแรงเงาเฉียงด้านนี้ นะทึบเลยนะ อันนี้ก็ต้องทึบด้านไหน ด้านนี้ ตอบข้ออะไรครับ ขอไข่ขอไข่ขอไข่36
กอไก่
36ข้ออะไรเร็ว36กอไก่37
กอไก่ กอไก่
37ข้ออะไรเร็ว กอไก่37กอไก่ ได้เปล่าได้เปล่า ได้นะ38
ควาย
38ข้ออะไรครับ ดูรูปหน่อยดูรูปหน่อย นะอันนี้สามเหลี่ยมโล่งวงกลมโล่งอันนี้สามเหลี่ยมแรงเงาขีดขึ้นเพราะฉะนั้นนี่วงกลมก็ต้องขีดไหน ขีดขึ้นเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ข้อคอควาย39
กอไก่
39ข้ออะไร
กอไก่
กอไก่คิดถามเปล่า เร็วไปเปล่า
ไม่
40 40อะไร กอไก่ เรียบร้อยโอเคนะครับได้นะ